Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
เวลามันมองใช่ไหมครับ มันมองจากตัวเรา คือมันอ่ะหมาทุกตัวไม่ว่าจะดุหรือไม่ดุอ่ะเขามองเจ้าของก่อนเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าของเนี่ยมีบุคลิกยังไง แล้วหมอและน้องหมาครับเขาจะดูเจ้าของทุกครั้ง พอเขารู้สึกว่าเจ้าของรักเขาแต่เสีย self สำหรับในสายตาเขา เขาจะเริ่มทำหน้าที่แล้วเริ่มอาจจะเริ่มดุตามสายพันธุ์นะครับ เห่าไหมครับ หรือว่าแค่กลัว
ไม่เห่าไม่เห่าเป็นหมาที่ไม่ค่อยเห่าใช่ถอย
ถอยเหรอ ถอยหนีเข้าหนีเข้าหลังบ้านเงี้ยเหรอครับ
ใช่
แล้วแขกมาหรือว่าคนล้างแอร์หรืออะไรอย่างนี้ทำไงอ่ะ
ก็มองแล้วก็ไม่เห่ามีอาจจะใช่อ่ะอาจจะมีเห่าบ้างใช่
มันลักษณะเป็นไง แล้วก็ถอยเหรอ พืชแบบตะกี้ นะ เครียดไหมกังวลไหมตอนนี้เพราะว่าเห็นถือสายค่อนข้างจะกังวล
ใช่ใช่
ยาวหน่อยปล่อยยาวนิดนึงยาวนิดนึงโอเค
เขาอยู่ด้านซ้ายตลอด
ใช่ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้นี่ระแวงเห็นปะผมเข้าไกลระแวงเพราะเขาเดินบนนี้ใช่ไหมครับ ต้องเดินอย่างนี้เลยนะกับตัว ไปเลยครับ ชี้นำมันก่อนวันนี้เบสิกครับ มันดมเดิมอะไรไม่เป็นไรแสดงว่า inner เขารู้สึกกันมองแล้วโอเค หยุดสวยๆนะหยุดสวยๆนะค่อยๆนะ เถอะไปอีกนิดนึงได้ไหมมันล้ำหน้าอยู่ครึ่งก้าวครับผมขอเป๊ะๆดีครับ เริ่มมองแล้วตะกี้มีมองแล้ว นั่งเห็นไหมเห็นไหม เริ่มนั่งขึ้นออกไปข้างนอกน่าจะสนุกขึ้น เพราะมันจะไม่ป้วน ถือว่าเริ่มไว้ใจแล้วนะเห็นอาการหอบไหมครับ เนี่ยคืออาการเครียดผมเครียดเรียกเครียดในทางบวก แสดงว่าทุนของเรากับเขาอะครับเขาคิดว่าเราอ่อนแอในสายตาเขาเยอะเวลาที่เราเริ่มชี้นำเริ่มมีการปกครองเขาได้เนี่ยอย่างที่บอกมันจะเห็นรูปธรรมมันจะมีการนั่งเกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องสั่งนะครับมีการมองเกิดขึ้นเนี่ยมองเห็นไหม มากขึ้นไหมคราวนี้ถามว่า เราทำหนักทำเบาดูยังไงถ้าเราหนักเกินไปหมาไม่มองหน้าครับมันจะกลัวก้ม แสดงว่าอย่างเงี้ยกำลังพอดีพอดีเพราะมันมีอาการมองนะครับ เห็นไหม นั่งเร็วขึ้นจริงๆมันพยายามนั่งแต่ตะกี้แหละแต่มันผิดที่ เวลาเราหยุดแล้วหมานั่งอ่ะครับแสดงว่ามันยอมรับเราที่ eye contact การมองคือการยอมรับของหมาโดยไม่มีขนมถูกไหมคุณต้องมีขนมไหมตอนนี้ ไม่มี จริงๆตัวนี้ไม่ยากนะเพราะว่าจากที่คุยก่อนที่เราจะมาฝึกกัน5 นาทีตรงนั้นผมก็นั่งดูแล้วล่ะไอ้ตัวนี้มันเหมือนกับมันแค่มันไม่ได้ดุอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอะไรบางอย่างถ้าสมมติเขายอมให้คุณต้องเนี่ยคุมสถานการณ์คุมสิ่งแวดล้อมผมเดินรอบตัวคุณต้องเนี่ยมันต้องไม่ลุก ได้อ่ะ กี่นาทีเองวะ ได้อ่ะคุณได้ความมั่นใจจากมันคืนมาแล้วนะ มันไว้ใจคุณแล้วนะว่าคุณคุมสถานการณ์ตอนที่ผมเดินวนได้ ได้ผ่าน ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?